สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์โรคไข้หวัดนกที่กำลังระบาดอยู่ในเวลานี้ ประกอบกับใกล้จะถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนกันแล้ว และพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนจะต้องมีพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ เป็ดและไก่ก็จะต้องถูกนำมาเป็นของเซ่นไหว้ด้วยนะคะ ดังนั้นการเลือกซื้อเป็ดและไก่ในช่วงนี้ จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเองค่ะ เป็ดและไก่ที่จะนำออกมาจำหน่ายให้แก่ประชาชนได้นั้น จะต้องผ่านการตรวจสอบและควบคุมคุณภาพจากกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวด ว่าทุกตัวปลอดภัยจากเชื้อไข้หวัดนก ก่อนทำการขนย้ายจากฟาร์ม และนำเข้าสู่ศูนย์ฆ่าสัตว์ปีกที่ได้มาตรฐาน ซึ่งได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์ ทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่า เป็ดและไก่ที่นำออกมาจำหน่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้ มีความปลอดภัยจากเชื้อไข้หวัดนกค่ะ
ครับสำหรับประชาชนที่จะเลือกซื้อในช่วงนี้โดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนเนี่ยนะครับ ขอให้สังเกตเป็ดไก่ที่วางไม่ว่าจะเป็นตลาดสดก็ดี จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต เป็นการขายเฉพาะก็ดี ขอให้สังเกตอย่างเดียวว่า packing ของสัตว์ปีกที่แพ็คใส่ถุงพลาสติกก็ดีถุงโฟมก็ดี ตรงนั้นถ้ามีสติกเกอร์รูปตัว คิว ของกรมปศุสัตว์ รับประกันความปลอดภัย
และสิ่งสำคัญที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือจะต้องบริโภคเป็ดและไก่รวมไปถึงไข่ที่ปรุงสุกแล้วเท่านั้นนะคะ และสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเมื่อท่านสัมผัสเป็ดและไก่จะต้องล้างมือให้สะอาดด้วยทุกครั้งค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะห่างไกลจากโรคไข้หวัดนกกันแล้วนะคะ หมดเวลาสำหรับรายการรู้ทันโรควันนี้แล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ หกสิบ วันอันตราย หลายท่านอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมจะต้อง หกสิบ วันอันตรายด้วย นั่นก็เป็นเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละค่ะ มีการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนกเป็นอย่างมาก เพราะว่ามันอยู่ในช่วงฤดูหนาว และทำให้เชื้อไวรัส เอช ไฟว์ เอ็น วัน เติบโตได้ดีค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องเพิ่มความระมัดระวัง และช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้หวัดนก ในช่วง หกสิบ วันอันตรายนี้ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ทางกระทรวงสาธารณสุขและกรมปศุสัตว์ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับโรคไข้หวัดนกกันอย่างเต็มที่ โดยกระทรวงสาธารณสุขจะคอยจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ต่างๆ และกรมปศุสัตว์เองก็จะทำการสุ่มตรวจพื้นที่เสี่ยงที่อาจเกิดโรคไข้หวัดนกกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหากตรวจพบเชื้อไข้หวัดนกก็จะทำลายทิ้งในทันทีค่ะ ดังนั้นถ้าหากเราพบเห็นสัตว์ปีกป่วยตายอย่างผิดปกติ ควรรีบแจ้งปศุสัตว์จังหวัด อสม กำนันผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.และไม่ควรที่จะไปสัมผัสกับสัตว์ปีกที่ตายนั้น ถ้าหากท่านไปสัมผัสสัตว์ปีกที่ป่วยหรือตาย และมีอาการเป็นไข้ ไออย่างผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์ทันที โดยต้องแจ้งให้แพทย์ทราบด้วยว่ามีประวัติการสัมผัสสัตว์ปีกมาก่อนหน้านี้
ครับสำหรับการป้องกันของประชาชนเนี่ยนะครับ เบื้องต้นขอให้ท่านจำไว้สามอย่างกินร้อนใช้ช้อนกลางล้างมืออันนี้คือสามคำที่เป็นพื้นฐาน ไปประกอบกับการที่หลีกเลี่ยงการสัมผัสสัตว์ปีกโดยไม่จำเป็น
กินร้อนช้อนกลางและล้างมือ คือสามคำแนะนำง่ายๆที่เราอยากจะเตือนให้ทุกท่านนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและทุกคนในครอบครัว วันนี้รายการรู้ทันโรคหมดเวลาลงแล้วนะคะ ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ ฤดูหนาวแบบนี้เป็นช่วงที่ไข้หวัดใหญ่เกิดขึ้นได้ง่ายค่ะ เพราะว่าอากาศที่หนาวเย็นจะทำให้เชื้อไวรัสสามารถเจริญเติบโตได้ดี เราจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะคะในช่วงนี้ เพราะว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่นั้นสามารถติดต่อจากคนไปสู่คนได้ ที่น่ากลัวก็คือว่าถ้ามีการแพร่ระบาดทั่วโลกครั้งใหม่แล้วแล้วก็อาจจะมีผู้เสียชีวิตถึง ยี่สิบหก ล้านคนค่ะ โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคติดเชื้อไวรัสของระบบทางเดินหายใจอีกโรคหนึ่ง ซึ่งไม่ควรมองข้าม เพราะว่าเป็นโรคที่เป็นได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ อาการของผู้ป่วยจะเกิดขึ้นทันทีทันใด โดยจะมีไข้ขึ้นสูง หนาวหนาวร้อนร้อน ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีอาการปวดศีรษะอ่อนเพลียเบื่ออาหาร อาจมีอาการเจ็บคอ คัดจมูก น้ำมูกใส ไอแห้งๆ จุกแน่นท้อง อาการเหล่านี้จะหายภายใน สามถึงสี่ วัน หากไม่มีโรคแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้น และผู้ป่วยจะดีขึ้นได้ใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ สำหรับการป้องกันและรักษาโรคไข้หวัดใหญ่นั้น เราต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ หากพบว่าตัวเราเองเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ ควรมีผ้าปิดปากและจมูก เวลาไอหรือจามจะต้องปิดปากทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ อย่าใช้ของส่วนตัวร่วมกับคนอื่น หลีกเลี่ยงการสัมผัสแบบใกล้ชิด และให้พักอยู่กับบ้านเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค เรื่องสำคัญก็คือท่านที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่อยู่แล้วต้องระวังไม่ให้เชื้อแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนขึ้นมาได้ด้วย วิธีป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ในคนทั่วไปนั้นไม่จำเป็นนะคะ นอกจากผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำอย่างเช่นผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรังอยู่ หรือว่าเด็กเล็กๆค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการรู้ทันโรคกันแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์ความรุนแรงที่เพิ่มสูงขึ้นของโรคหัวใจและหลอดเลือด นับว่าเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของโลกค่ะ รวมทั้งประเทศไทยเป็นประเทศที่ยังไม่สามารถควบคุมปัจจัยเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพเพียงพอ จึงส่งผลให้คนไทยเสียชีวิตจากโรคนี้มากถึง สามสิบ คนต่อวัน ติดอันดับ หนึ่งในสาม ของอัตราการตายมาโดยตลอดค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดมาจากหลายสาเหตุด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่เป็นประจำ การรับประทานผักและผลไม้น้อยเกินไป การไม่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รวมไปถึงภาวะไขมันในเลือดสูง และการมีรอบเอวมากเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ค่ะ ดังนั้นเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนี้ เราควรปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคให้ถูกต้อง กินแต่พอดี บริโภคผักอย่างน้อย สี่ถึงหก ทัพพีต่อวัน และผลไม้อย่างน้อย สองถึงห้า ส่วนต่อวัน ตลอดจนออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน มีกิจกรรมลดความเครียด เช่น การฝึกหายใจช้าๆ อย่างน้อยวันละ สิบห้า นาที การเลิกสูบบุหรี่ หรือหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีควันบุหรี่ รวมไปถึงการลดน้ำหนักเพื่อรักษารูปร่างให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่ะ ถ้าหากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ต้องการจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนค่านิยมในการบริโภคและการดำเนินชีวิตเสียตั้งแต่วันนี้ เพื่อการมีหัวใจที่แข็งแรงค่ะ หมดเวลาของรายการรู้ทันโรคสัปดาห์นี้แล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะมีอัตราที่ลดลง แต่ว่าโรคหนองในกลับมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นค่ะ สาเหตุก็เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัยค่ะ การมีเพศสัมพันธ์กับผู้ป่วยที่เป็นโรคหนองในโดยไม่สวมถุงยางอนามัยจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายค่ะ ซึ่งอาการของผู้ป่วยในผู้ชายจะมีอาการปัสสาวะขัด แสบ มีหนองขุ่นข้นไหลออกมาจากท่อปัสสาวะ บางรายอาจมีอาการแทรกซ้อน เช่นต่อมลูกหมากอักเสบ เป็นฝีที่ผนังของท่อปัสสาวะ ท่อปัสสาวะตีบตัน อัณฑะอักเสบ จนทำให้เป็นหมันได้ค่ะ ส่วนผู้หญิงนั้นจะมีอาการแสดงให้เห็นช้ากว่าผู้ชาย ซึ่งอาการที่ชัดเจน เช่นตกขาวปนหนอง ปวดท้องน้อย มีการอักเสบที่ท่อปัสสาวะ ปากมดลูก ทวารหนัก และอาจทำให้ท่อรังไข่ตีบตัน กลายเป็นหมันหรือว่าทำให้ท้องนอกมดลูกได้ ทั้งนี้ผู้ที่ป่วยเป็นโรคหนองในจะมีโอกาสได้รับเชื้อ เอช ไอ วี ได้ง่ายกว่าคนปกติค่ะ ซึ่งในกรณีที่ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี และมีการติดเชื้อหนองในร่วมด้วย จะทำให้กลายเป็นผู้ป่วยเอดส์ได้เร็วขึ้น และจะทำให้อาการของโรคเอดส์ลุกลามรุนแรงและแพร่ระบาดได้มากขึ้นด้วยค่ะ ดังนั้นการป้องกันที่จะไม่ทำให้ติดเชื้อหนองใน เราจึงควรรักษาความสะอาดร่างกาย และอวัยวะเพศอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ค่ะ และที่สำคัญก็คือต้องสวมถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการรู้ทันโรคแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ วัณโรคเป็นโรคติดต่อเรื้อรังที่เป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุขค่ะ สามารถพบได้ในอวัยวะทุกส่วนในร่างกายเลยนะคะ แต่ว่าที่พบมากก็คือวัณโรคปอด เชื้อวัณโรคนั้นสามารถแพร่กระจายจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง ได้โดยการหายใจเอาเชื้อวัณโรคที่แพร่กระจายอยู่ในอากาศ จากการไอหรือว่าจามของผู้ป่วยที่มีเชื้ออยู่ในเสมหะค่ะ การที่เราจะดูว่าเป็นวัณโรคหรือไม่นั้น วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องตรวจเสมหะด้วยกล้องจุลทรรศน์และเอ็กซเรย์ปอดร่วมด้วยค่ะ ซึ่งผู้ป่วยจะมีอาการไอเรื้อรังเกิน สอง สัปดาห์ มีไข้ต่ำ เหงื่อออกตอนกลางคืน อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร เหนื่อยหอบ เจ็บหน้าอก สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไอเป็นเลือดควรทำใจให้สงบ นอนพักผ่อนทันที ลดการเคลื่อนไหว ให้นอนตะแคงทับด้านที่มีอาการแสบร้อนที่หน้าอกค่ะ หลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองทุกชนิดที่จะทำให้ไอ เช่นการสูบบุหรี่ และควรจิบยาแก้ไอตามคำสั่งของแพทย์ และหลังเลือดหยุดแล้วห้ามไอหรือออกกำลังกาย เพราะว่าจะทำให้เลือดออกมาอีกค่ะ ปัจจุบันวัณโรคเป็นโรคที่สามารถรักษาให้หายได้ โดยต้องกินยาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อย่างน้อย หก เดือน โดยผู้ป่วยจะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากสมาชิกในครอบครัว หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข เพื่อเป็นพี่เลี้ยง ดูแลให้ผู้ป่วยรับประทานยา ตามชนิดและขนาดที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอจนครบกำหนด และสังเกตอาการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้น เช่นอาการแพ้ยาค่ะ นอกจากนี้ผู้ดูแลก็จะต้องแนะนำให้ผู้ป่วยนั้นรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ ออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ด้วย โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ ไข่ผักแล้วก็ผลไม้ค่ะ เพื่อทำให้เกิดความร่วมมือและยอมรับการรักษาอย่างครบถ้วน วันนี้รายการรู้ทันโรคหมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ตรงกับวันวัณโรคโลกค่ะ ในปีนี้คำขวัญมีอยู่ว่า ที บี Anywhere is ที บี Everywhere ค่ะ ตรงกับภาษาไทยว่าวัณโรคพบได้ทุกแห่งหน ทุกชุมชนร่วมตรวจค้นและรักษาค่ะ โดยในปีนี้กองทุนโลกเพื่อการต่อต้านเอดส์ วัณโรคและมาลาเรีย ได้จัดทำแผน และดำเนินการในแนวทางยุทธศาสตร์หยุดวัณโรค เพื่อทำให้ประชาชนและชุมชนปลอดภัยจากวัณโรคค่ะ สำหรับแนวทางสนับสนุนจากกองทุนโลกจะต้องมีทิศทางสอดรับกับคำขวัญดังนี้ หนึ่ง ช่วยเหลือทางด้านการเงินกับประเทศที่มีการแพร่ระบาดของวัณโรค สอง กระตุ้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการควบคุมวัณโรค แสดงถึงความร่วมมือของชุมชน สาม เพิ่มจำนวนผู้บริจาคทุน สี่ เน้นการป้องกันชุมชนจากปัญหาการดื้อยา ตลอดจนความร่วมมือของบุคลากรในเรื่องป้องกันวัณโรคและเอดส์ และ ห้า กองทุนจะต้องสนับสนุนและพัฒนาเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตลอดจนการคิดค้นวัคซีนและยาใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งมาตรฐานการรักษา ป้องกันความเสี่ยงของการติดเชื้อ และการรักษาเชื้อวัณโรคดื้อยาค่ะ เป้าหมายการดำเนินงานจะสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นและงบประมาณที่เพียงพอจากรัฐบาล รวมไปถึงการร่วมมือจากหลายๆฝ่ายค่ะ ซึ่งในปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบ พรรษาด้วยนะคะ กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรค จึงจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สืบสานพระเมตตาเร่งรักษาวัณโรคขึ้น เพื่อพร้อมใจกันแก้ไขดูแล กำกับการรักษาวัณโรคอย่างจริงจังค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการรู้ทันโรคแล้ว พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนกันแล้วนะคะ ซึ่งอากาศที่ทั้งร้อนและแห้งแล้งแบบนี้เนี่ยเหมาะแก่การเจริญเติบโตและการแพร่ระบาดของเชื้อโรคหลายชนิดค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคติดต่อทางอาหารและน้ำ รวมไปถึงโรคพิษสุนัขบ้าด้วยค่ะ โรคติดต่อทางอาหารและน้ำที่เราต้องระมัดระวังกันในช่วงนี้มีอยู่หลายโรคค่ะ เช่นโรคอุจจาระร่วง โรคอาหารเป็นพิษ บิด ไข้รากสาดน้อย หรือไข้ไทฟอยด์ โดยวิธีการดูแลป้องกันตนเองในเบื้องต้น คือต้องหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ทั้งก่อนปรุงอาหาร ก่อนรับประทานอาหาร และก่อนเตรียมนมให้เด็กทารก รวมไปถึงหลังจากการเข้าห้องน้ำหรือห้องส้วมทุกครั้งค่ะ นอกจากนี้ควรดื่มน้ำที่สะอาดหรือน้ำต้มสุก รับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ๆ ไม่รับประทานอาหารสุกๆดิบๆ อาหารค้างมื้อควรอุ่นให้ร้อนก่อนรับประทานทุกครั้งนะคะกำจัดขยะมูลฝอย สิ่งปฏิกูลต่างๆรอบบริเวณบ้าน เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์แมลงวัน หรือป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ สำหรับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคกลัวน้ำนั้น เราจะต้องนำสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือแมว ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าปีละครั้งค่ะ นอกจากนี้ควรสอนลูกหลานไม่ให้เล่นคลุกคลีกับสุนัขแมวหรือสัตว์เลี้ยงที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน หรือไม่ทราบประวัติการฉีดวัคซีนที่แน่ชัด และหากพบเห็นสัตว์ที่คาดว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือเทศบาลโดยด่วนค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในฤดูร้อนนี้ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะ ทางหมายเลข ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ สาม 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 หวังว่าทุกท่านคงจะมีสุขภาพแข็งแรงและก็ห่างไกลโรคกันค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการรู้ทันโรคแล้วนะคะ ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข